ครับตอนนี้นมที่ได้นะครับเราก็เรียกว่าเก็บใส่ถัง
ครับ
รวบรวมใส่ถังแล้วก็
ครับ
ยกจากในฟาร์มเรามานอกถนนหน้าบ้านของเรานี่เองของคุณลุงนี่เองครับ
ถูกต้อง ถูกต้อง
นะตอนนี้ก็อยู่ในถังแล้วครับตรงที่เห็นนะฮะ
อันนี้ก็เป็นการคอยเวลารถจะมารับ
อ๋อครับตอนนี้เราคอยเวลาเดี๋ยวสักครู่เดียวรถก็จะมารับทีนี้ครับคุณลุงครับวันนี้ได้กี่ถังเนี่ย
วันนี้ได้สี่ถังตอนเย็น
ตอนเย็นสี่ถังนะฮะตอนเช้ารอบเช้ากี่ถัง
หกถัง
หกถังนะครับ
ก็แบ่งไปให้ลูกวัวกินบ้าง
อ๋อแบ่งให้ลูกวัวกินบ้างนะฮะครับเออผมเห็นวางอยู่ตรงกลางถนนเลยนะครับ
<laughs> ครับ
เรียกว่าตรงเลนตรงกลางเลยนี่ผิดกฎจราจรไหมครับลุง
อ๋อ ผิดผมบอกแล้วว่าผิดแต่ที่นี่นะตำบลเนี้ยเขารู้กันเพราะว่าเป็นอ่าเป็นพอเพียงของเกี่ยวกับเรื่องโคนมเขารู้
<laughs> ครับ อืม อ
หมู่บ้านนี้เลี้ยงวัวนม
๋อ คือหมู่บ้านนี้เลี้ยงโคนมกันหลายครอบครัวมาก
เลี้ยงโคนมประมาณ สามสี่ร้อย ครอบครัว
พอรีดนมใส่ถังเสร็จก็มาวางบนถนน
ก็มาวางกันแบบนี้
แบบนี้เลย
จ้า
อันนี้คือวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่เลย
ถูกต้องครับ
นะครับอืมเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวตำรวจ
ครับ เดี๋ยวรถมาก็มาอ้าไม่กลัวไม่กลัวไม่มีการหายดึกดื่นไงถังก็จะตั้งอยู่อย่างเงี้ย <laughs> ไม่มีหายขโมยไม่มี
อ๋อวางอย่างนี้เลยนะครับครับ อืมผมได้ยินเสียงรถจะมาแล้วใช่ไหมครับลุง
ใกล้แล้วครับเดี๋ยวก็จะมาแล้วครับ
ครับครับ ครับครับ
เอานี่พอดีรถเก็บนมมาแล้วเดี๋ยวคุณดูวิธีการเก็บนมของที่นี่เขานะ
โอ้ครับ ตอนนี้รถเก็บนมมาแล้วครับ
อ่าเก็บนมมาแล้วเดี๋ยวก็ดูพิธีการ
เป็นรถ อะไรรถกระบะเหรอ
หก อ่ารถกระบะสี่ล้อใหญ่ครับ
สี่ล้อใหญ่นะครับ
ครับ
บรรทุกนมเต็มเลยครับเต็มกันรถเลย
เต็มเลยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราหลบซ้ายหน่อยเดี๋ยวรถเขาจะเฉียวเอา
โอเคโอเค เดี๋ยวรถเฉียวนะไม่ได้เฉียวนมเฉียวคน
อ่าอ่าเฉียวคนนะ
เอามาแล้วครับรถมาแล้ว
อ่าเดี๋ยวเนี่ยหนูหนูหนูดูการเก็บนมเขาลูก
อ๋อครับมาแล้วครับ
ดูการถ่ายทำเขาเขาจะเบาๆแล้วเขาก็จะค่อยๆเฉียว
ชะลอรถนิดนึงครับ
เฉียวขึ้นไปอ่า
ชะลอรถแล้วก็ยก ขึ้นรถเลยครับ
อ่าอ่าดูเทคนิคการเก็บเนาะ
ด้วยความชำนาญโอ้โหถังที่หนึ่งไปแล้วครับ โอ้โหต้องเฉียวๆหน่อยสอง
อ่าเฉียวสองขึ้นแล้วเขาอ่า
ครับครับครับโอ้เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยครับวันนี้เยี่ยมเลยสามถังที่สามครับ
อันนี้เยี่ยมไหมเยี่ยมไหม สาม อ่า
เอาเลยครับถังสุดท้ายรอบเย็นวันนี้ครับถังที่สี่ครับบ๊ายบายโอ้เยี่ยมเลยครับ
อ่า บ๊ายบาย แบงค์บ๊ายบายนะ บ๊ายบายอ่า
บ๊ายบาย โอ้เยี่ยมภูเขาสวยเลย เนี่ยครับลุงที่ว่าเขารับซื้อน้ำนมดิบ
อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำให้รู้จักประธานที่นี่
อืม อ๋อครับครับ นี่คือเขาเรียกว่ากลุ่ม
สสาหกิจชุมชนพอเพียงเนี่ย
วิสาหกิจ ชุมชน อ่าผู้เลี้ยงโคนม
อ่า
โอ้นี่เขาเป็นของประจำในหมู่บ้านเลยคือหมายว่า
เนี่ย อ้าวพอดี ประธานอยู่พอดีเลย
อ่าอ๋อครับครับเอ้า
อ้าวพี่ชะลอสวัสดีครับอ่านี่พี่ชะลอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผม ลุงพรครับลุงพรมาแล้ว
ยินดียินดียินดี
เออยินดีครับ <laughs> นี่คุณคุณจะรอเหรอ
รู้จักเกษตรกร
ครับพี่ชะลอพี่
รู้จักเกษตรกรดี
อ๋อ
นรงค์
เด่นระดับชาติดี
อ่า
<laughs> ปีที่แล้ว
ตามเน็ตมาตาม
คุณจะรอพี่ละ
คนเดียว
เออ
นรงค์
คนเดียวในวงการวัวนมที่ได้รับโล่พระราชทานจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
<laughs> โอ้ยถือเป็นเกษตรกรระดับ
ครับระดับชาติ
ระดับชาติที่มาจากพื้นฐานของเกษตรกร
คนเดียว ผมเลี้ยงวัวนมมาสามสิบกว่าปี
ครับ
ยังไม่เคยได้รับโล่อย่างนี้
โอ้ ก็เลยอยากได้บ้าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือ
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพูดเล่นเนี่ยแซวเล่น
คือคือการต่อสู้
อ่
นี่ก็
ของ
าครับ
เหมือน
วัวนมเนี่ย
ครับ
เป็นผู้อยู่เบื้องหลัง
วันนี้เนี่ยเรามีวัวนมในประเทศไทยถึงห้าอายุห้าสิบปี
อ่า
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 วันนี้ แต่ตลอดเวลายาที่ผ่านมาเนี่ยล้มลุกคลุกคลานมาตลอด
ครับ
ตั้งแต่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยได้รับพระราชทานโครงการโคนมจากประเทศเดนมาร์ก
อืม อ่าอาชีพ อืมครับ
เมื่อ
เมื่อปี
วันที่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยห้าถึงวันนี้ห้าสิบปีแล้วห้าสิบปีแล้ว
ครับ สองพันร้อยห้าห้าสิบปีพอดี
ถึงมาทำเรื่องนี้
อืมครับ
แต่โคนมของไทยเนี่ยห้าสิบปีถ้าเทียบกับเมืองนอกที่มันหลายชั่วคนอะไรอย่างเงี้ยมันมัน
อืม
เขาเขาเราเราน้อยกว่าเขา
มันก็
เรายังน้อยกว่าเขาเยอะ
เยอะเออ
มันก็ถือว่าวัวนมเป็นประเทศไทยเป็นผู้ยิ่งใหญ่
อ่า
เออถ้าเทียบกันแล้ว
ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี้
ครับครับครับ
เก่งนะ
เรียนว่า
<laughs>
ไทยเท่านั้น
เออ
ที่เป็นที่หนึ่ง
ครับ
โอ้โห เรื่องวัวนมเนี่ย ประเทศไทยเป็นที่หนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยเหรอครับ คุณลุง
ครับ
ด้วยอุดมการณ์
เออ
เราเป็นเกษตรกร เป็นผู้ผลิต
เนี่ยตัวจริง
อืม
เราจะต้องเป็นผู้จำหน่าย
โอ้
แล้วเราก็จะต้องมีส่วนในการแปรรูปและการตลาด
ตัวจริง
ครับ
ผมจึงมีแนวคิดในฐานะที่เคยดำรงตำแหน่งประธานสหกรณ์ ชุมนุมสหกรณ์โคนมภาคใต้มีสมาชิกสิบเอ็ดสหกรณ์
ครับ อืม
เป็นสหกรณ์โคนมแห่งประเทศไทยมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเก้าสหกรณ์
ครับ
ก็รวบรวมกันแล้วก็หุ้นส่วนกับบริษัท
อืมอืม
เพื่อที่จะรวบรวมน้ำนมดิบเพื่อที่จะป้อนเข้าโรงงาน
อื มครับ
ข้อมูลข้อมูลที่ดี
วิธี ป้อนคือหลักการเนี่ยนมเนี่ยต้องออกจากเต้าแล้วทำความเย็นต้องเร็วที่สุด
ครับ ต้องเร็วที่สุดอืม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในการบริหารการจัดการเนี่ยเราก็จะมีชั่วโมงถ้าจะดูได้เนี่ยประมาณชั่วโมงเศษที่รับนมแล้วรีบจากเต้าเข้าศูนย์
ครับ อืม ครับ
ต้อง
รีบจากเต้าเข้าศูนย์เดี๋ยวอีก
ต้องรีบ
อืม
แป๊บหนึ่งเนี่ยจะมีรถนมที่เข้ามาบีบีบี
โอ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
พอถึงเวลานะ
มาแล้วมาแล้วอีก
มา
เนี่ยอย่างเงี้ยนะ
คันหนึ่งแล้วครับอ่านะครับ
ตอนนี้มันก็จะรีบรีบรีบแล้วก็รีบทำความเย็นให้เร็วที่สุด
อืม ครับ
แล้วก็ขนเข้าโรงงาน
อืม
วันต่อวันอันนี้เป็นที่การ
อืมโอ้ที่นี่สามารถรวบรวมวันหนึ่งได้
ถอยถอยถอย
ตอน
เท่าไหร่ครับสัก
หน่อยพี่
นี้มี
กี่ตันครับ
ถอยหน่อย
ร้อยสิบเก้าสมาชิกมีร้อยสิบเก้าฟาร์ม
ร้อยสิบเก้าคน อ๋อร้อยสิบเก้าฟาร์ม
ใช่
ครับ
เฉพาะเฉพาะ
แล้ว
มี
ตรงนี้
รวบรวม
น้ำนมดิบ
เฉพาะตรงนี้
น้ำนมดิบ
ประมาณสิบห้าตันเศษ
เฉพาะตรงนี้
สิบห้าตันเศษต่อวัน
ต่อวันต่อวัน
ต่อวัน
อืมไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ
ต่อวัน
เฉพาะตรงนี้
รับซื้อเกษตรกรในราคายุติธรรม
อ๋อ รุจิธรรม
คือสิบเจ็ดบาท
ไปยะ
สิบเจ็ดบาท
สิบเจ็ด สิบหกบาทเก้าสิบ
เจ็ดสอง
สิบ
อืม
หกบาทแปดสิบถ้า
อ่าเจ็ดสาม
ครับครับ
แย่ๆหน่อย
โอ้นี่นี่มาอีกแล้วครับ
แต่ก็มีการปรับนะ
<laughs>
ถ้าหากว่ามีการปลอมปนหรืออะไรนี่ไม่ซื้อมีการตรวจสอบมีการควบคุม
ครับ
ที่นี่ละเอียด
คุณภาพ สร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคได้
อืมโอ
ได้
ก็แบบตัวอย่างที่ผมรีดน่ะจะต้องเช็คนม
้เยี่ยมเลยครับครับ คือต้องมีคุณภาพทุกขั้นตอน
อ่าต้องเช็ค
ถูก
เลย
นมต้องเช็ดนม
ศูนย์เราได้จี เอ็มพี
ครับ
เราจะมีการเก็บตัวอย่างทุกบ่อยทุกบ่อย
อ๋อ ครับอืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยควบคุม
ต้องตรวจสอบทำตัวอย่างทดลองอยู่นะ
ทันทีทันที
ละเอียดมากพี่
เพื่อให้ได้คุณภาพตลอดเวลา
ต้อง
เพราะเราทำของกินต้องสะอาด
ครับ
ถูกต้อง
อืม
อันนี้อันนี้เป็นเป็นเรื่องเย็น
อันนี้นี่นี่รถคันนี้เขามาส่งเองหรือรถเรายังไงครับ
อันนี้เป็นสมาชิกกลุ่มหนึ่ง
กลุ่มนึงอ่ะ
อ๋อเขามาส่ง
ก็จะ
อ่า
ส่งกันเอง
รวบรวม
ของผมก็
รวบรวมแล้วมาส่ง
อ่าแล้ว
ของผมก็จะมา
เป็นรถ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แบบเนี้ย
พวกเขาเป็นรถพวก
ครับครับอ๋อตรงนี้
ก็อาจจะ
ครับ
อ่าสิบ
โอ้วันนี้เต็มรถเลยนะครับเต็มรถเลยกี่ถังครับวันนี้
สี่ห้าฟาร์มสิ สี่สิบบาทครับผม
สี่สิบกว่าถังนะครับ
อ่า
มาจากตรงไหนครับตรงนี้
รุ่นห้าอ่าก็จะเป็นกลุ่มกันแล้วก็รวมกัน
อ๋อ เป็นยังไงบ้างครับ
จ้างรถ
เป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหมฮะ <laughs> ดีนะ <laughs> โอ้เยี่ยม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 
แล้วก็ราคาถูกด้วย เดือนละถังสี่ร้อยยี่สิบเช้าเย็น
ครับ ครับ
ไปรับตรงเวลานะเทรีบไปส่งถังเช้าเย็น
อืม อ่า ครับ ครับผมสงสัยนิดนึงครับหลังจากที่มาส่งที่นี่แล้วเนี่ยไปรวบรวมอยู่ในถังใหญ่
ถูกต้อง
แล้วยังไงต่อครับตรงนั้น
เราจะรีบคูณให้เย็นเลย เราจะมีไอแบงค์
อ๋อรีบทำความเย็น
ใช่ไอแบงค์ที่ทำน้ำแข็งคอยไว้อยู่แล้ว
อ่า ครับ
นะฮะตอนนี้มีไอแบงค์อยู่
แล้วเราส่งไปเมื่อไหร่ครับ
สิบตัน
รวมในวันรวบรวมในวันนี้แล้วส่งเมื่อไหร่
หลัง เราจะผ่านเพลท
ครับ
พอผ่านเพลทหลังจากนี้เนี่ยรับนมเสร็จเรียบร้อยเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งเนี่ย
ครับ
อุณหภูมิต่ำกว่าสี่เราจะคูณไว้อยู่ที่ประมาณสามหรือสอง
อืม ครับ
แล้วก็ส่งเข้าโรงงานได้เลย
ส่งเข้าโรงงานได้เลยวันต่อวัน
ความเย็น
วัน
เรียกว่า
ความเย็น
ต่อ
ทุกวันต้องส่ง
ทุกวันต้องส่ง
ต้องเป็นเวลา
เรามีรถ
อืม
เปี้ย
ขนนมสองคัน
ครับ
เพราะฉะนั้นอีกคันหนึ่งไปอีกคันหนึ่ง
คันหนึ่งกลับ
ครับ
พักอีกคันหนึ่งยังไม่กลับ
สวนทางกัน
อย่างเงี้ยวันต่อวัน
อืมครับก็ถือว่าเป็นวิสาหกิจชุมชนที่เติบโตเข้มแข็งขึ้นมา
ปีเศษ
ได้ไวมากเลยไวมากเลยที่นี่
เดินไปพร้อมกันพร้อมกันกับเกษตรกรของเรานะฮะผู้เลี้ยงโคนม
คือเกษตรกรมีความสุข
ครับมีความสุขนะฮะเมื่อกี้ผม
ผมก็เป็นเกษตรกร
ครับ <laughs> ผม
ผมก็ภูมิใจที่นมผมก็ขายได้ราคาแล้วก็
ครับ เมื่อกี้ผมคุยกับคุณลุงธินกรบอกว่าถ้าคุยเรื่องโคนมเนี่ยโอ้มีความสุขมากเลย
ได้ตังค์
เช่นเดียวกันเลย
ปัญหาของวัวนม
ครับ
ทำยังไงขายนมได้ทุกหยด
อ่าถูกต้อง
อืม ครับ
ราคายุติธรรม
ครับ
อ่า
แล้วก็ได้ตังค์ด้วยนะบางทีขายนมไม่ได้ตังค์
<laughs> อันนี้สำคัญมากเลย
ใช่
เงินตรงเวลาเปี้ย
เนอะไหม
เป็นตรงเวลา
ขายนมได้ทุกหยด
ครับ
ราคายุติธรรมถ้าโดนกดราคาก็ก็ไม่ใช่นะ
อืม ครับ
ไม่ใช่
แล้วก็ได้เงิน
ผมถามคุณลุงธินกรนิดนึงครับ คุณลุงธินกรย้อนกลับไปเมื่อคุณลุงธินกรเริ่มต้นตอนที่ว่ามีเงินเก้าบาทนะครับกับวัวแค่หนึ่งตัวนะครับมาถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยมีความรู้สึกภาคภูมิใจยังไงบ้างโดยเฉพาะได้เป็นเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติเนี่ยครับ
อ๋อก็ ดีใจภาคภูมิใจมากเลยโดยเฉพาะเป็นโครงการของพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวก็ดีใจ
ครับ อืม ครับ อืม
ทุกอย่างก็มีความสุข ก็ไม่รู้จะขอบคุณพระองค์ท่านยังไงนะอยากให้สมาชิก
ครับครับ
รับรู้กันทุกๆคนว่า
อืม
ที่เรามีอาชีพทุกวันนี้ก็ได้จากพระองค์ท่านประทานมาให้เราเป็นอาชีพพระราชทาน
ครับ อืม อืมขนลุกขนลุกเลยนะ
ในวันคนแห่งชาติเราจงภูมิใจเถอะอาชีพของเราเป็นอาชีพดีมาก
ครับ ครับ อืมนะครับ
ก็ไม่รู้จะว่าไงก็
ผลผลตอบแทนก็ถือว่ายังไงบ้างครับ
มีความสุขสบายใจ
มีความสุข สบายใจนะฮะตลาดรับ
ทุกวันนี้ทำก็
เขาเรียกว่าตลาดรับซื้อที่รวบรวมก็อยู่ในหมู่บ้าน
อ๋อเด็ดขาดเลยอันนี้กล้าคุยเลย
ไม่ต้องไป ไปซื้อขายที่ไหนอย่างไร
มั่นคงแน่นอนตรงเวลา
<laughs> มั่นคง ครับเอาละครับมีมีข้อคิดอะไรสำหรับเกษตรกรที่สนใจอยากจะเลี้ยงโคดมหรือว่ากำลังเลี้ยงอยู่แล้วเนี่ยครับมีอะไรเป็นข้อคิดบ้างไหมครับ
อ๋อ อามีข้อคิดนะ
ครับ
หนึ่งก่อนจะให้บัว เลี้ยงเราเราต้องเลี้ยงบัวเราต้องสนใจแล้วก็ต้องรักวัวเหมือนกับรักตัวเราลูกนะเพราะเขาเป็นผู้เลี้ยงเรา เราต้องเลี้ยงเขาก่อนทุกครั้งเราต้องอิ่มที่หลังวัววัวต้องอิ่มก่อนเราสนใจดูแลสุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรขอให้องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอายุยืนมั่นคงนานเต้าที่จะนานได้ทรงพระเจริญครับ
ทรงพระเจริญ
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คน
ขอพระองค์ท่าน
นี่
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับ
ทรงพระเจริญ
สาธุ
ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับผม ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
เยี่ยมเยี่ยม
โอ้เยี่ยมจริงๆ <laughs> ที่ประสบความสำเร็จได้นะต้องขอชมเชยแล้วก็ภาคภูมิใจมากนะครับ
ครับผม
ทั้งสองท่านเลย
ครับผม
และดวงดาวไม่ใช่คำตอบ
คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเมืองตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
คัญเกินสิ่งใด อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี
ทีนี้ลุงครับไอ้บ่อเนี่ยนอกจากว่าเราจะใช้น้ำเพื่อใน
อยู่อย่าง
อ๋อก็ครับ
ฟาร์มแล้วด้วยใช่ไหม ส่วนหนึ่ง
ฮะแล้วก็เลี้ยงปลาเลี้ยงปลาไว้เวลามีงานศพงานกุศลอะไรใครมาขอก็ให้ไปหรือว่าใครไม่มีทำ
เลี้ยงปลา เอ อ ครับ โอ้โห
ส่วนเลยไปตรงนู้นนะตอนนี้มันรกอยู่ธรรมดาเป็นแปลงผักล้วนๆเอาไว้กิน
อืม ครับ
มีทุกอย่างผักชอบปลูก
โอ้โห อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงเลย
อ่าพอเพียงก็ได้ได้แล้วรางวัลพอเพียงด้วยติดหางเลขเข้าไปด้วย
เออ ครับ อืมเยี่ยมเลยครับคุณลุง
ความมุ่งมั่นยังมีอยู่ ยังต้องสู้ต้องทำทุกอย่าง อยู่บนทางที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว ยังต้องคิดต้องทำดี ต้องมานะภาคเพียรเข้าไป แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ